และชำนาญกรดิตลงแล้วนะอมตะโลล่าเป็นไง และใครปล่อยตัวลงไปอมตะโลล่าเนี่ย ยืนเท้าเอวเลยนะครับหมายเลข89นะ อันนี้เป็นเด็กจังหวัดน่านนะครับเด็กน่านนะครับ ในส่วนของบ้านต้นไม้ดอกนะครับก็นำทีมมาประจำในกิจกรรมดีๆขอบคุณบ้านต้นไม้ดอกด้วยที่สนับสนุนในส่วนของอาหารกลางวันของโรงเรียนในเขตจังหวัดพิจิตรนะครับที่ได้มารับความในส่วนของส่วนนี้นะครับที่ว่ากิจกรรมของพวกเรานะครับในส่วนของ ทีมต้นไม้ดอกนะครับก็รับดูแลในส่วนของอาหารกลางวันแล้วก็ อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในจังหวัดพิจิตรที่มารับ กิจกรรมมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ที่เราเลื่อนมานะครับถือว่าเขาแจ้งความวัตถุประสงค์เข้ามาเรื่องของเราได้นะครับว่าเรามาสัมผัสสนามแห่งนี้นะครับเราไม่ใช่ไปโม้นะครับเราโม้อย่างเดียวเราต้องมีภาพประกอบเขาถึงจะเชื่อเรา แต่เราโม้อย่างเดียวนะจะไปเตะสนามไปเตะอังกฤษก็ได้ถ้าความว่าโม้แต่ว่าไม่มีภาพประกอบไม่มีใครเชื่อ